ปะทะ ไอ้กลางนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาลงกัน ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับรอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
ให้ดูตัวแดงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับแดงงามเพชรทวีครับหรือว่าศรราม จากจังหวัดกระบี่ครับตอนนี้ติดคู่ชนแล้วนะ ข้างละ1 ล้านบาทครับชนในรอบเดือนหน้าชนรอบเดียวกับวื้อดำนะครับ กับตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับไม่ได้สอบถามชื่อเขานะ นี่ตัวนี้ เสียงว่าข่าวเขาว่ามาจากทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชนี่ ติดชนกับแดงงามเพชรทวีนะครับหรือว่าศรราม ตอนนี้ศรรามออกไปแล้ว ออกไปพักผ่อนนะครับ ดูนะครับติดกับตัวนี้ครับตัวนี้คู่ชนศรรามนะครับ ตัวนี้คู่ชนศรรามนะครับ ของ คนเลี้ยงชื่อสมายครับ มาจากทุ่งใหญ่ครับ ดูนะครับนี่ก็สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะ ศรรามออกไปเมื่อกี้แล้วนะครับออกไปแล้วมาเที่ยวก่อนแล้วออกไปแล้ว
พอเดียวกันเลยนะรูปร่างเหมือนกัน
<laughs> นี่นะครับอย่าลืมนะครับน่าจะมาประมาณเดือนวันที่เท่าไหร่นะ
27 28
27 28 สิงหานะครับ27 28 สิงหาแดงงามเพชรทวีพบกับตัวนี้นะตัวนี้ชื่ออะไรนะเบน ชื่อ
เดี๋ยวดูสัญญา
เดี๋ยวดูในสัญญานะครับรอฟังชื่อเขาแป๊บหนึ่ง
ของพี่แผนนะครับสุโขทัย
ครับ ครับผมแต่อยู่ที่ค่ายเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ ไม่อยากจะคุยครับวันนี้ผมชนะไปแล้ว1ตัวครับ <laughs> สวัสดีผู้ชม ทั้ง46ท่านนะครับ
โนดเหลี่ยม พยัคฆ์อะไรวะน่ะ เพชรคุณย่า
ตัวนี้ชื่อว่าโนดเหลี่ยมพยัคฆ์เพชรคุณย่าครับ
ค่ายโกอินเตอร์
ค่ายโคโกอินเตอร์จังหวัด สุโขทัยไหม
สุโขทัย
จังหวัดสุโขทัยนะครับตัวนี้ข้างละ1 ล้านบาทกับแดงงามเพชรทวีนะครับหรือว่าศรรามนะครับ วันที่26 27 สิงหาคมนะครับ ชนรอบเดียวกับวื้อดำนะครับวื้อดำปะทะไอ้กรากครับ วื้อดำก็ข้างละ15 ล้านไปแล้วนะ นี่เป็นอีกคู่เอก1คู่ข้างละ1 ล้านครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับยามเย็นยามเย็น นี่วัวมาเที่ยวกัน ชนเสร็จครับ ก็พาวัวมาเที่ยวเอาโอเคนะเราจะถ่ายกันเรื่อยๆนะครับเรื่องวัวชนนะครับถ่ายกันเรื่อยๆ เอานี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ